สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้ว <laughs> ออกมาจับปลาหรือว่าปลาชิงช่างเหมือนอย่างเคยเนี่ยข้างหน้าเขาเรียกว่าเกาะดอน เรียกว่าเกาะไข่ในเนี่ย ที่เขา นิยมกันมาท่องเที่ยว ชาวยูทูบก็นั่นก็ หมดโรคภัยไข้เจ็บมีงานมีการมีเงินมีอะไร นะเราได้มาท่องมาเที่ยวกัน เนี่ย ก็เรียกว่าเกาะ ไข่ใน นี่ก็เกาะยาวเนี่ย มีสากหลังอยู่เนี่ยนี่เกาะยาว เราก็อาชีพจับปลานะ ไม่มีอะไรจะถ่ายทำให้พี่น้องนี่ดูได้ชมก็ มาถ่ายทำ ออกมาหาจับปลากระตะหรือว่ามาหาจับปลาชิงช่างเหมือนอย่างเคย <laughs> แต่เราไม่มีงานก็มันไม่มีเงินนะงานอะไรที่เราได้ทำก็มันได้เงินได้ตังค์เราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างขอให้มันได้ตังค์อย่างเดียว ตั้งเป็นสากหลังอันนี้ก็คือเกาะยาวเนี่ยจะมุ่งหน้าไปภูเก็ตแล้ว เราอาชีพจับปลาแล้วก็ต้อง <laughs> ไม่มีอะไรจะถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูได้ชมต้องชมทะเลอันดามันของเรานี่แหละไปก่อน เราก็อาชีพปลามงนะวันนี้ไม่ได้วางให้มีจะถ่ายเบาๆเนี่ย กำลังนอนกันสบายสบายอยู่เลย <laughs> นี่ก็ภูเก็ตข้างหน้าเนี่ย ข้างหลังนี่เป็นเกาะยาวข้างหลังนี่เป็นเกาะยาว <laughs> อันนี้ก็เป็นภูเก็ต แต่เรามาหาอยู่หากินเหมือนอย่างเคย อาชีพของเราคือจับปลากะตะหรือว่าปลาชิงชั่ง <laughs> ถ้าเรามีงานมีการเราก็ได้มีเงินมีทองได้อยู่ได้กินนะ ถ้าเราคนไหนไม่ทำงานทำการก็ไม่ว่านั่นแหละ มันก็ไม่มีเงินที่จะกิน ถ้าเราได้งานได้การทำก็แสดงว่าเรามีเงินมีทองเนี่ย ข้างหน้านี่เกาะข้างหน้านี่ ก็ว่าเกาะเลนอกเนี่ย เกาะไข่นอก เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปทางนี้วันเนี้ย จะวางปลาแถวเกาะไม้ท่อนแถวนู้น ถ้าจะได้กินหรือเปล่ายังไม่รู้เลย อันนี้ก็เรียกว่าเกาะไข่ในเนี่ย เกาะไข่ใน มองเห็นเนี่ย เรามีอาชีพอย่างนี้เราจะถ่ายทำ อย่างอื่นก็ไม่ได้ไปถ่ายทำ <laughs> ให้พี่ให้น้องได้ดูได้ชม เราอาชีพปลากะตะ อาชีพปลาชิงชั่ง ก็ขออย่าเบื่อกันเลยนะครับ <laughs> สนับสนุนด้วย ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วย สมัยเกาะยาวช่องยูทูบนะครับ สวัสดีครับ